สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้แม่ปิ๋วมาทำงานหนึ่งวันนะคะ ฝากเด็กๆไว้กับคุณย่า เพราะว่าพี่เกอินอนแล้วก็แม่ก็วันนี้ต้องมาทำงานนะคะ แล้ววันนี้คือที่โอโนมิชินี่เขามีแบบว่าอีเวนต์นะทุกคน มีนาโตะมัตสึรินะคะ เฉลิมฉลองท่าเรือโอโนมิชินะ งานใหญ่คนเยอะมาก มีหลายเวทีด้วยค่ะ แต่แม่ปิ๋วคงจะไม่ได้ไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าต้องรีบกลับบ้าน เลิกงานปุ๊บต้องรีบกลับบ้านเลยทุกคน เห็นไหม เห็นเวทีเยอะๆไหมทุกคน เดี๋ยวแม่เข้าทำงานแล้ว เข้าทำงานก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนเลิกงานนะ แค่นี้ เลิกงานแล้วค่ะ วันนี้มีงานมัตสึริที่บอกตอนเมื่อเช้าคนอย่างเยอะ แม่ปิ๋วรีบกลับบ้านค่ะ ไม่ชอบคนเยอะ ลูกรอด้วยเนาะ
電車が着きました。ドア付近固まらず、車両の中ほどまでお進みください。
เหตุผลที่กลับมาบ้านเร็วเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็เด็กๆอยู่บ้านกันครบทุกคนเลยค่ะ แขกเสื้อสีแดงก็มาเรียกตั้งแต่เช้าตรู่ตั้งแต่แม่ยังไม่ออกไปทำงาน กลับมาก็ยังอยู่เล่นกันยาวๆเลย นี่ฝากพี่สาวคนโตดู พ่อก็ไม่ได้นอน เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะต้องไปแตะมือกับคุณพ่อเขา ได้มา ได้มา อ๊อบจ้า อะไรฮะ อะไร พอมาถึงบ้านก็หิวมากเลยค่ะ อุ่นแกงพะแนง กล้วยบวชชีเหมือนกัน ตอนนี้แม่ปิ๋วกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เก็บผ้า แล้วก็ตากอีกหนึ่งตะกร้าค่ะ <laughs> โอ้ น้องเหนื่อย ไม่มีแรงแล้ว สาวน้อยก็เนี่ยนั่งอยู่นี่ ตะกร้านี่อีกตะกร้าหนึ่ง เก็บผ้าก่อน งานบ้านเยอะ เนี่ยเก็บก่อน อยากแบบมาถึงแล้วนั่งสือๆก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่างานบ้านรอเพียบ <laughs> คิดถึงกันจัด โอเค เดี๋ยวทำเสร็จแล้วกะของงีบทีเดียว ในขณะเดียวกันนะคะ เด็กๆก็เล่นเสียงดังกันสนั่นเลยค่ะ พ่อเขาก็ไม่ได้นอนนะคะ แม่ก็ไม่รู้จะนอนได้หรือเปล่านะทุกคน <laughs> หลังจากนอนแบบ สักงีบหนึ่งนะคะ ก็ได้เวลาอาหารเย็นอีกแล้วค่ะ รูทีนของแม่เหลือเกิน <laughs> วันนี้เหลือไก่แพ็คสุดท้ายแล้วค่ะ ก็กะว่าจะทำต้มไก่ใส่หอมใหญ่ หอมใหญ่ที่ได้มานี่แบบว่าต้นแบบกำลังหวานเลยค่ะ แบบต้นอ่อนสวยเชียว แล้วก็ไก่แพ็คสุดท้ายด้วย ก็นึกที่จบที่เมนูนี่แหละต้มไก่ว่าทั้งซดน้ำแล้วก็นิ่มๆนะคะ จะไม่ค่อยอยากทอดแล้ว เพราะว่ากินทอดบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีเนาะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่เพิ่งเห็นว่าเฮ้ยยังมีเกี๊ยวซ่าเหลืออีก1แพ็คนี่นะ ก็จะเป็น2เมนูนะคะ เย็นนี้ ก็ใส่ผัก ใส่เห็ดนะคะ วันนี้ต้มแบบไทยๆใส่รสดีอ่ะ อร่อย อร่อยเฉยเลย แล้วก็ให้พี่อากิเข้ามาช่วยนะคะ ในขณะที่ทำกับข้าวไปช่วงนี้เป็นเวลารีแลกซ์ของแม่ปิ๋วมากนะคะ ก็เปิด YouTube ดูพวก ข่าวคราววิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียกพี่อากิกับมิโตะเข้ามาช่วย ทำกับข้าวนะคะ เอาเกี๊ยวซ่าเรียง เนี่ยซื้อไว้ช่องใส่ช่องแช่แข็งอะ ลืมเลย ถ้าไม่เปิดช่องแช่แข็งดูก็ลืมเลยนะว่าซื้อเกี๊ยวซ่ามา แช่ฟรีซไว้นะคะทุกคน <laughs> ก็เรียกให้มาช่วยทำกับข้าว วันนี้ก็พี่ๆ2คนเขามาช่วยแม่ทำนะคะ วันนี้ก็แค่2เมนู รอดไปอีกมื้อหนึ่งค่ะ ประหยัดช่วงนี้ต้องประหยัดนิดนึง พยายามที่จะไปซูเปอร์ให้น้อยที่สุด เพราะว่าเดือนที่แล้วเดือนนี้เราใช้เงินกันเยอะมากเลยอะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มไก่ของเราน่ากินไหมล่ะ ต้มสักพักใหญ่ๆเลยนิ่มแล้ว แล้วก็เกี๊ยวซ่า เดี๋ยวเสร็จก็เรียกกินข้าวกันแล้ว เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันกันนะคะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะกับข้าวเย็นวันนี้ ต้มไก่ หนึ่งหม้อดูสิ ถ่ายมาใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เกี๊ยวซ่านะคะ กินกับน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่นี้นะ แบบไทยสไตล์สุดๆ แล้วก็เป็นซอสอีกอย่างหนึ่งนะ ซอสนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะให้ดูนะ chili lemongrass sauce ซอสนี้นะคะ เอาไว้กินกับต้มไก่ก็ได้สองอย่างค่ะวันนี้5คน แบบไทยสไตล์สุดๆ
นี่แหละค่ะคลิป1วันของแม่วิววันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปด้วย part นั่งกินข้าวคุยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วก็เอ็นดูครอบครัวแม่ปิ๋วนะคะ สนับสนุนกันมาตลอดเลย ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อะไรคะ
こっちもなってたね。こっちだ。
チャンネルどっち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 。ありがとう。
น้องยูดากินไก่เก่งมาก สุดยอด กินซุปด้วยนะคะ